แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ
กับสำเนียง
สวัสดีครับดรซันครับจากบริษัทมหามงคลฟิล์มครับผู้ผลิตละครหนังช่อง 9 MCOT ครับ
อืม สวัสดีครับทุกคนผมชื่อแอนโทนิโอ ชุนพงศ์โกเมสครับผมนักแสดงมาจากมหามงคลฟิล์มสตูดิโอครับผมอายุ 18 ปีครับเป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส แล้ววันนี้ผมจะมาโปรโมทละครคุณกลิ่นไอรักดอกเหมยครับผม
ชื่อจริงชื่อละครกุยกินไอรักดอกเหมยนะครับคนต่อไปครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะจีน่าพิมรดาพิชยาจิรพงศ์นะคะจีน่าก็เป็นหนึ่งในนักแสดงจากค่ายมหามงคลฟิล์มค่ะค่ะ รอบที่แล้วก็มาโปรโมทแล้วรอบหนึ่งค่ะตำนานเทวนารีนะคะที่มีพี่ฮัทเดอะสตาร์เป็นพระเอกซึ่งเรื่องนั้นจีน่าก็เป็นนางเอกเองค่ะ
อ่า ใช่
ค่ะ
ค่ะโอเคแอบถามก่อนเลยค่ะดรซันขาอันแรกเลยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงคะทำไมต้องถือธงเจกันด้วย
ครับ คือพูดแล้วขนลุกครับเพราะว่าผมเอา inspiration เรื่องนี้เนี่ยมาจากหลายๆการก็คือสิ่งก็คือเราทำมาตลอดก็คือละครเราเนี่ยมี character ก็คือเป็นละครที่สอนคนให้คนเป็นคนดีด้วยจากสิ่งที่มองไม่เห็นเราก็เลยนำ inspiration ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเจ้าแม่กวนอิมในเทศกาลกินเจแล้วก็มาละครเราเพิ่ง on air ไปก็คือเป็นเรื่องของเทศกาลวันแม่ด้วย
อ่า
ก็เลยเอาเรื่องของละครเทิดพระเกียรติที่พูดถึงเทศกาลวันแม่
ค่ะ
แล้วเด็กทุกคนที่ทั้งหมดเนี่ยได้มาเจอกันในเทศกาลกินเจด้วย
อ่าก็เลยเป็นธีมของเรื่องนี้
ครับ ใช่ครับ
พล็อตใหม่หรือว่าเป็นเรื่องราวใหม่
เป็นพล็อตใหม่เป็นพล็อตผมแต่งเองครับ
อ่าเป็นพล็อตของดรซันคือ
เป็นเรื่องของที่เรียกว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าในศาลเจ้าแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเด็กๆทุกคนเนี่ย ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเทศกาลกินเจเลยแต่ปีนั้นเนี่ยก็คืออาจารย์วิโรจน์เนี่ยเป็นเจ้าของศาลเจ้าเนี่ยให้ทุกคนกินเจกันแล้วสิ่งที่ได้รับพรจากเจ้าแม่กวนอิมในวันนั้นก็คือทุกคนได้กลับมาเจอแม่กันโดยบังเอิญในเทศกาลกินเจทั้งหมดเลยจากพรจากแม่เจ้าแม่กวนอิมด้วยครับ
อ่า ค่ะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งธีมที่น่าจะเข้ากับหลายๆคนได้แล้วก็เนาะทำให้มีน้ำตาได้บ้างเหมือนกัน
ใช่น้ำตาไหลกันทั้งเรื่องเลยครับเพราะว่ามันก็เป็น flashback ไปว่าแม่ทำไมต้องมาทิ้งลูกเอาไว้
อ่า
แล้วลูกแต่ละคนมีความรู้สึกยังไงและลูกที่จะได้เจอแม่ก็รู้สึกยังไงในเทศกาลกินเจด้วย
ได้ค่ะขอถาม
มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในเรื่องหลายๆเรื่องเลยครับ
เนาะมี conflict ต่างๆด้วยอ่ะขออนุญาตถามที่แอนโทนีก่อนเราพูดไทยในเรื่องเยอะไหมลูก
พูดไทยเยอะครับแต่ว่า80%ละ80-90%ผมพูดภาษาไทยครับในเรื่อง
อ่า
10%ภาษาอังกฤษครับ
อ่ายากไหมลูกพอมาเล่นละครอย่างจริงจังในครั้งนี้
ยากอยู่นะครับจริงๆครับ เพราะว่าภาษาไทยของผมยังไม่ค่อยแข็งแรงครับ
อ่าฮะ
แล้วเนี่ยตอนที่ผมอยู่ในเซตผมก็จริงๆนะผมไม่ได้เรียนการแสดงด้วยผมเรียนอ่านภาษาไทยด้วยครับผมในเรื่อง
โอ้
แต่ว่าไม่เป็นไรครับทุกคนช่วยผมอยู่ครับ <laughs>
อ่าแต่ว่าก็เต็มที่เนาะในเรื่อง character หนูเป็นยังไงบ้างชื่ออะไรลูก
ในเรื่องผมชื่อแอนโทนีครับผม
ชื่อเราเลย ไม่ได้เล่นเป็นคนอื่นเลย
ไม่ได้เป็นคนอื่นเลยครับไม่ได้เป็นคนอื่นเลยเพราะว่า
ไม่ได้เป็นคนอื่นเลยครับ หน้าตาฝรั่งขนาดนั้น
จริงๆแล้วเราดีไซน์บทขึ้นมาเพื่อให้เด็กลูกครึ่งเนี่ยที่ได้เป็นเด็กกำพร้าหนึ่งในเด็กในศาลเจ้าแห่งนั้นเนี่ย
อ่าอ๋อให้ตัวเป็นตัวเขา
ตัวเขาด้วยเพื่อจะดีไซน์ขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้แสดงเรื่องวัฒนธรรมความแตกต่างของศาสนาด้วยว่า
อ่า
คนลูกครึ่งเนี่ยที่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ East Buddha Art หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของภาษาเกี่ยวกับด้านของภาษาไทยต่างๆเนี่ยเขารู้สึกยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้
ค่ะ ได้ค่ะอย่างหนูพอมาเล่นเองจริงหนูรู้มาก่อนไหมว่าเขามีเทศกาลกินเจเกิดขึ้น
อืม อ๋อ จริงๆนะครับผมไม่ได้รู้ว่า เทพเจ้าเนี่ยเจ้าแม่กวนอิมคือใครคืออะไรครับ
อ่า
แล้วผมก็เรียนเพิ่มครับผมศาสนา ด้วย
ก็จริงๆแล้วบอกเลยว่าแม่เขาเนี่ยรู้จักกับผมเป็นการส่วนตัวเป็นเหมือนเพื่อนๆกันก็เลยฝากลูกมาเขาส่งรูปส่งโปรไฟล์ส่งคลิปแนะนำตัวอะไรต่างๆมาแล้วบอกว่าลูกเนี่ยอยากเป็นนักแสดงมากเราก็เลยมานั่งดูเอ๊ะยังพูดภาษาไทยไม่ได้จะทำยังไงดีก็เลยมาดีไซน์บทให้เป็นเด็กลูกครึ่งที่อยากจะรู้เรื่องราวของเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ทำให้ทุกคนเนี่ยได้กลับมาเจอกันในเทศกาลกินเจในดีไซน์ของบทของละครของค่ายมหามงคลฟิล์มครับ ครับแล้วก็อย่างทีน่าลองเล่ามั่งครับ
ค่ะในส่วนของจีน่านะคะ เรื่องนี้ก็คือ บอกได้เลยว่าพลิกบทบาทค่ะจากนางเอกเรื่องก่อนๆใช่ไหมคะเรื่องนี้ก็คือได้
อ่ายากไหมลูกแก่นแก้วไหม
จีน่าว่าน่าสนุกมากขึ้นค่ะด้วยความที่ความเป็นนางร้ายค่ะเราได้แสดงอารมณ์มากขึ้นก็ได้เห็นบทบาทใหม่มุมอีกมุมหนึ่งของตัวเอง
อ่า
บอกได้เลยว่าเรื่องนี้ก็คือ ร้ายร้ายค่ะได้เป็นภรรยาของอาจารย์วิโรจน์ค่ะซึ่งเป็น
เจ้าของศาลเจ้า
คนโกงเงิน
อ๋อ
โกงเงินจาก
คือในเรื่องเนี่ยเราพยายามแสดงให้เห็นว่าในศาลเจ้านี้มันไม่ได้มีคนดีอย่างเดียวนะ
ค่ะ
มันมีคนโกงเงินโกงเงินค่าเงินบริจาคด้วย
อ่าคนร้ายด้วย ซึ่งจีน่าเป็นคนนั้น
ใช
ใช่ค่ะ
่
จีน่าแซ่บมากพี่เห็นการแต่งหน้าของจีน่าพี่รู้เลย
แล้ว <laughs>
คะ
นี่เหร่อ
ต้อง
พลิก character เลยสิ
ค่ะ
อ่า
ยากไหมลูก
ด้วยความที่วัยเราต่างเลยเนาะเราก็ต้องแรงนิดนึง
ยากไหม
ยากค่ะแต่สนุกสนุก
อ่าถือว่าโหใครเป็นแฟนจีน่าคือคลิกไปเลย
มีความแบบ ค่ะ
จากที่รักเรื่องนี้เกลียดเลย
เกลียดเลยใช่
อ่าแต่ว่าแปลว่าเกลียดแปลว่าจีน่าเล่นดีนะ
โกงสุดเลยค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ
อันนี้คือเตรียม on หรือว่า on เรียบร้อยแล้ว
on เรียบร้อยแล้วครับ on สี่เทปแล้วตอนนี้
เป็นไงบ้าง
on YouTube โดย feedback ออกมาดีครับเพราะว่า
ค่ะ คนเกลียดจีน่าอย่างเงี้ยเหรอ
ด้วย <laughs> จริงๆแล้วละครเราค่อนข้างพิเศษกว่าที่อื่นหนึ่งก็คือเราเอาความเป็นตัวจริงของแต่ละคนเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งเลยทุกคนในเรื่องส่วนใหญ่จะเป็นชื่อจริงเกือบทั้งหมดในเรื่อง
โอ้
นะครับแล้วก็อันที่หนึ่งก็อันที่สองก็คือละครเรามีทั้งหมด4ตอน
อืม
แต่ละตอนจะจบได้ตัวมันเองด้วยแต่ว่าเชื่อมโยงกันทั้งหมด4ตอนด้วย
อ่า
ครับก็จะมีน้องอัพระเบียบวาทะศิลป์มาเล่นมีน้องก๊อตระเบียบวาทะศิลป์มาเล่นแล้วก็ยังมีน้องแน็กสรศักดิ์ที่เป็นพระเอกของทางเชียงใหม่แล้วก็มีน้อง อาจารย์วิโรจน์มาเล่นนะครับแล้วก็ยังมีคุณฮากิมคุณสินชัยแล้วก็มี นางเอกเราชื่ออะไรนะครับผู้หญิง ที่เป็นเล่นตัวหลักๆเราคุณฟ้า
อ่า
วันนี้ก็มาด้วยครับ
อ๋อก็ถือว่าโอ้โหจัดเต็มมากๆเลยสำหรับดรซ แล้วก็คือเต็มที่มากๆกับเรื่องนี้คาดหวังเยอะไหมคะ
คาดหวังไว้เพราะว่าหนึ่งเป็นละครเทิดพระเกียรติที่เป็นเทศกาลวันแม่และพูดถึงเทศกาลกินเจในเรื่องเดียวกันทั้งหมด
ค่ะ อืม
ไม่เคยมีเทศกาลกินเจหรือเทศกาลวันแม่ไหนที่จะทำละครเป็นธีมจีนขึ้นมา
อืมอืมค่ะ
อันนี้เป็นธีมจีนเรื่องแรกของละครในเมืองไทยที่ทำขึ้นมา
อ่าโอ้ถือว่าเป็นสีสันใหม่ๆที่ด็อกเตอร์ก็คือ
ครับ
create ออกมา
คือเอ็ดออกมาครับแล้วก็อยากให้สังคมแล้วก็เยาวชนรู้สึกว่ามันเป็นสร้างสรรค์เพราะว่าผมคิดว่า ละครค่ายเราเนี่ยมี character หนึ่งก็คือเป็นเรื่องละครสายมูแน่นอนที่เราทำทุกจะต้องมีเรื่องของสายมูเพราะว่าผมมองว่าคนเราเนี่ยไม่สามารถจะสอนให้คนเป็นคนดีได้ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ด้วยสิ่งที่มองเห็นอย่างเดียวเราอาจจะสอนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นได้ด้วย
ค่ะ อ่า
นี่คือ character ของละครของค่ายมหามงคลฟิล์มครับ
ค่ะอย่างเรื่องนี้ถ้าเป็นแอนโทนีเองแอนโทนีได้อะไรจากการเป็น character ของแอนโทนีในเรื่องลูก
อืม
ได้ความรู้เกี่ยวกับเจ้าแม่กวนอิมด้วยไหม
จริงๆนะครับในเรื่องผมก็เรียนว่าเจ้าแม่กวนอิมอ่ะและผมเรียน เรื่องของเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็การกินเจครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ค่อยรู้จักเรื่อง
เขาก็ไม่รู้ว่า vegetarian หรือว่าพวกวีแกนคืออะไรแล้วก็ต้องมานั่งรู้ว่ามังสวิรัติคืออะไรวีแกนคืออะไร vegetarian ซึ่งอาทิตย์หน้าวันที่3ถึง12ตุลาคมเป็นเทศกาลกินเจแล้ว
อ่า
เราก็อยากจะมาบอก
ก็จะมีฉากอย่างนี้อยู่ในเรื่องด้วย
ใช่ครับเรามีเทศกาลเกี่ยวพูดเทศกาลกินเจแล้วก็ในเรื่องเป็นถักเป็นธีมจีนทั้งหมดเลยฮะ
อ่า
เราไปถ่ายที่พระรามเก้าตรงภัตตาคารตรงที่เป็นจีนแล้วก็ไปถ่ายที่สวนสยามก็เป็นจีนเหมือนกันนะครับตรงนั้นเราก็เอาเป็นมุมความเป็นจีนตรงนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็พูดถึงสไตล์แบบ
ค่ะ ว้า ว ค่ะ
อาเซียนด้วยว่าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับจีนพูดถึงเรื่องของมุมมองของคนต่างชาติว่า
ค่ะ
คิดยังไงเกี่ยวกับเทศกาลกินเจในประเทศไทยด้วยครับ
อย่างนี้แอนโทนีก็มีโอกาสได้ชิมอาหารเจแล้วสิลูกในเรื่อง
เอ่อ
ไม่กินผัก
กินผมกินผักเยอะนะครับ
เออ
เพราะพอดีว่าอาหารจีนอ่ะการกินเจผมไม่ได้คิดผมคิดว่ามันจะเป็นผักเขียวๆไม่ค่อยอร่อยอะไรแต่ว่าจริงๆโอ้โห
อ่า อร่อยมาก
ใช่ครับ option อ่ะอร่อยที่สุดเลยครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเราจะมีแอนโทนีเป็นคนชอบอาหารจีนแล้วหนึ่งแหละในเรื่องนี้
ค่ะ
<laughs> โอเคไปที่จีน่ามัน
คนชอบอาหารเลยครับ
ชอบอาหารเลยไหมลูก
ผมเป็นคนที่ชอบอาหารเลยครับ
ชอบอาหารเลยลูกชอบกิน
ชอบกินเลยครับกินตัวไหนกินอะไรก็ได้ครับ
เอออ่ะโอเคกันปีนี้เราจะเห็นแอนโทนีใครติดตามแอนโทนีก็จะเห็นแอนโทนีกินอาหารจีนนั่นเอง
ครับ
จีน่าเหรอลูกเป็นไงบ้างรู้จากเทศกาลกินเจอยู่แล้วไหมลูก
ค่ะ ปกติก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีนอยู่แล้วค่ะค่ะซึ่ง
อ่า ก็พูดจีนได้
ไม่ได้เลยค่ะ
โอเค
เป็น
ค่ะ
จีนเตี้ยฮะ
เอาแน่นอน
มันจะดีเหรอคะ
โอเคเอาจริงจีน่าก็คือมีโอกาสได้ทานอาหารแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมจีนอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะที่บ้านก็นับถือเจ้าแม่กวนอิมอยู่แล้วค่ะแล้วก็รู้จักท่าน
อ่าก็เลยใกล้ชิดมากขึ้นในเรื่องนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าในเรื่องก็คือท้าทายท่านสุดฤทธิ์เลยนะคะ
แล้วหนูมีโอกาสได้เขาเรียกอะไรนะได้ข้อคิดจากเรื่องนี้ยังไงบ้างนะลูก
ก็คือกฎแห่งกรรมค่ะตรงๆเลยกับตัว character จีน่าเองค่ะ
สุดท้ายก็โดนจับกันทั้งก๊กอะฮะ
ใช่ค่ะ
ในเรื่อง
ก็คือ มีสอดแทรกข้อคิดอยู่ตลอดทั้งเรื่องค่ะ
อ่า ทำดีได้ดีเนาะลูก
ใช่ค่ะ
พอดีละครเราไม่ได้ทำแค่กุยกินรักดอกเหมยตอนนี้เรากำลังถ่ายทำบุพเพนาคราชด้วย
โอ้
ภาค
ภาคสอง
2ภาคแรกเราเอาคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อย ถูกลอตเตอรี่ทำศัลยกรรมกลายเป็นคุณเอกพศินภาคแรกไปแล้วแล้วโดนกฎแห่งกรรมสาปแช่งให้กลับกลายเป็นง่ากว่าเดิมหลังจากที่หล่อแล้วลืมตัว
โอ้ เราเลิก
เรื่องนี้เรากลายเป็นแม่สีตาง ถูกลอตเตอรี่
ค่ะ
โดนสาปให้กลายเป็นน้องลีน่าระเบียบวาทศิลป์สวยมากน่า
อ่าโอ้
กลายเป็นคนสวยขึ้นมา
มีหักมุม
แล้วลืมตัวโดนสาปให้กลับกลายเป็นแม่สีตางเหมือนเดิม
ค่ะอันนี้คือเป็นทำแล้วหรือว่ากำลังทำอยู่
ในเรื่อง กำลังถ่ายทำถ่ายไป3ตอนแล้วครับ
ว้าว
นะครับกำลังถ่ายทำอยู่ครับแล้วก็เตรียมละครอีก2เรื่องก็คือจะมีเรื่องเงาจันทร์ปาฏิหาริย์นะครับที่กำลังจะออกเตรียมประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสืบลับสำหรับเลิฟ2อันนี้เป็นภาค2นะฮะ จะเป็นเวอร์ชันเป็น The Hospital of Love
อ่า
นะครับเป็นก็จะสนุกขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็ยังมีเตรียมอีกอันก็คือจะเตรียมแม่นาคพระโขนงแต่ว่าเราจะเตรียมจะใช้ชื่อเวอร์ชันว่าเจาะเวลาหาแม่นาค
อ๋อ
เป็นเวอร์ชั่นที่เรียกว่าทุกคนกลับมาเกิดในชาตินี้กันหมดแล้วแต่แม่นาคโดนล็อกไว้ในหม้อ
ค่ะ
มาเกิดไม่ได้อยู่คนเดียวก็เลยต้องมาเข้าร่างผู้หญิง4คนในเรื่อง
อ่าอุ้ยแค่ฟังธีมก็รู้สึกถึงความสนุกแล้วสำหรับเนาะธีมนี้ต่างๆใช่ค่ะยังไงเดี๋ยวอันนั้นเป็นโปรเจกต์ต่อไปที่เราจะได้เห็นกันแต่โปรเจกต์นี้ค่ะดรหาฝากกันนิดนึงดูได้ช่องทางไหนยังไงบ้าง
พล็อตใหม่ ครับของค่ายมหามงคลฟิล์มครับ ครับ ตอนนี้ดูใน YouTube เลยครับช่องมหามงคลฟิล์มครับ MAH นะครับ MAHA MONG แล้วก็ KOL นะครับมหามงคลแค่นี้ก็ติดแล้วครับมหามงคลฟิล์มนะครับเป็นโลโก้สีเขียวๆนะครับ
ได้ค่ะยังไงก็ฝากติดตาม
ติดตามชม ละครเราออกมาทั้งหมด15เรื่องแล้วครับก็ติดตามชมได้เลยครับมีทั้งละครที่ rerun แล้วก็คอนเทนต์ดีๆเพื่อสังคมที่แน่ๆละครเราเป็นละครสายมูที่เรียกว่าเพื่อนๆบ้านเราเนี่ยชอบดูมากเลยครับ
เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็ต้องปักหมุดเรื่องนี้เนาะเชื่อว่าหลายๆคนถูกใจมากๆค่ะกับเรื่องนี้กับเรื่องที่ชื่อว่า
กุนกินไอรักดอกเหมยครับ
เย้ ขอบคุณค่ะ
โปรโมทเทศกาลกินเจด้วยนะครับ
อย่าลืมไปทานเจกันนะคะ
ครับ